ใช้ชีวิตด้วยพลังศรัทธาไม่ใช่ความกลัว ในโลกใบนี้เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ความกลัวคือสิ่งที่ปกป้องเรา เป็นนกลไกของสมองที่คอยส่งสัญญาณเตือนว่า อะไรคืออันตราย อะไรควรหลีกเลี่ยง และอะไรที่ไม่ควรก้าวข้าม แต่ในความเป็นจริงนั้น ความกลัวจำนวนมากไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันเป็นเพียงภาพหลอนของจิตใจที่ยังไม่เข้าใจอนาคต และมันกลายเป็นโซ่ล่ามที่ดึงเราไว้ไม่ให้ไปถึงชีวิตในแบบที่เราควรจะมี ความกลัวเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ศรัทธาคือพลังจริง พลังที่สร้างโลก สร้างประวัติศาสตร์ และสร้างปาฏิหาริย์ที่ไร้เหตุผล ผู้คนที่เปลี่ยนโลกไม่เคยเดินด้วยความกลัว พวกเขาเดินด้วยศรัทธา แม้จะมองไม่เห็นทางข้างหน้า เมื่อคุณเลือกใช้ชีวิตด้วยพลังแห่งศรัทธา คุณไม่ได้ปฏิเสธความเป็นจริงหรือความเสี่ยง แต่คุณกำลังยอมรับว่ามีบางอย่างที่ใหญ่กว่าความกลัว มีบางอย่างที่ลึกกว่าเสียงในหัวที่คอยตะโกนว่า คุณไม่ดีพอ คุณล้มแน่ หรือคุณทำไม่ได้ ศรัทธาคือเสียงที่เงียบกว่า แต่ลึกกว่า มั่นคงกว่า และจริงกว่า มันคือเสียงที่บอกว่า คุณเกิดมามีค่า เสียงที่บอกว่าคุณมีหน้าที่บางอย่างในโลกนี้ เสียงที่กระซิบว่า คุณไม่ได้เดินลำพัง ศรัทธาทำให้คุณลุกขึ้นแม้ล้มเหลวพันครั้ง มันทำให้คุณกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันทำให้คุณยอมเสี่ยงแม้ไม่มีหลักประกันใด ๆ เพราะคุณรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งผู้ศรัทธา และเส้นทางของคนที่เดินด้วยศรัทธาอาจไม่ใช่เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด แต่มันคือเส้นทางที่พาไปสู่จุดหมายที่แท้จริง ความกลัวจะทำให้คุณเลือกชีวิตที่เล็กลง มันจะทำให้คุณพอใจกับแค่พออยู่ได้ ไม่เดือดร้อน แค่ไม่ล้มละลาย แต่นั่นไม่ใช่ชีวิตที่คุณเกิดมาเพื่อใช้ คุณเกิดมาเพื่อเปล่งแสง เพื่อแสดงศักยภาพ เพื่อเดินบนเส้นทางของพรสวรรค์ที่ไม่เพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ และคุณจะไม่มีวันค้นพบพรนั้นได้เลย หากคุณยังปล่อยให้ความกลัวเป็นผู้ขับรถชีวิตของคุณ ชีวิตที่เดินด้วยศรัทธาคือชีวิตที่กล้าเริ่มต้นใหม่ แม้ทุกอย่างพังลง กล้าลาออกจากงานที่ไม่ได้รัก กล้าพูดความจริงแม้จะโดนต่อต้าน กล้าเปิดใจกับความรักใหม่ แม้เคยโดนหักหลัง กล้าสร้างสิ่งใหม่แม้ไม่มีใครเห็นด้วย และกล้าเดินคนเดียวแม้ไม่มีใครเข้าใจ เมื่อคุณหยุดให้ความกลัวนำทาง คุณจะเริ่มมองเห็นความงดงามของชีวิตที่แท้จริง คุณจะเห็นว่าทุกๆ ความผิดหวังคือครู ทุกๆ น้ำตาคือปุ๋ยแห่งจิตใจ และทุกๆก้าวที่คุณเดินด้วยศรัทธา คือการเดินเข้าสู่พระประสงค์ของพระเจ้า ที่พระเจ้าจัดวางไว้ให้คุณแบบไม่มีใครแย่งได้ การใช้ชีวิตด้วยศรัทธาไม่ใช่การรอปาฏิหาริย์แต่มันคือการสร้างปาฏิหาริย์ด้วยมือของตัวเอง ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ และพลังงานที่สะท้อนออกมาสู่พระเจ้าว่า ฉันพร้อมแล้ว เมื่อคุณส่งพลังนี้ออกไป สิ่งดีๆ จะเริ่มวิ่งเข้าหาคุณแบบไม่ต้องวิ่งไล่ โอกาส ความบังเอิญ คนที่เหมาะสม และคำตอบในเวลาที่ใช่ จะเริ่มปรากฏขึ้นเหมือนเวทมนต์ เพราะพระเจ้าตอบสนองต่อพลังศรัทธา ไม่ใช่ความหวาดกลัว ถ้าช่องนี้ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ กดติดตามเดี๋ยวนี้ เปิดกระดิ่ง และช่วยแชร์ให้เพื่อนๆ นี่คือพื้นที่สำหรับคนที่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นห่างจากสปอตไลท์ในสนามรบในชีวิตจริง จำไว้ว่า ความกลัวจะหยุดคุณในทุกช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่ศรัทธาจะพาคุณข้ามผ่านทุกช่วงเวลานั้นอย่างมีพลัง ขอเพียงแค่คุณยอมเปลี่ยนคำถามจาก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันล้ม เป็นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกล้าลอง คุณจะพบว่าทางออกทุกทางรอคุณอยู่หลังบานประตูที่ชื่อว่าศรัทธา คุณคือผู้ถูกเลือก คุณไม่ได้มาเพื่อแค่มีชีวิตอยู่ คุณมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม และไม่มีอะไรเลยที่สามารถขวางคุณได้ หากคุณใช้ชีวิตด้วยพลังศรัทธา ไม่ใช่ความกลัว ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีจริง ไม่หลอกตัวเอง ไม่เล่นบทที่ไม่ใช่ตัวตน การไม่หลอกตัวเองและไม่เล่นบทที่ไม่ใช่ตัวตน คือหนึ่งในพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้ายอมรับได้อย่างแท้จริง เพราะเมื่อใดที่มนุษย์เลือกที่จะซื่อตรงต่อหัวใจตัวเอง เลือกที่จะเป็นในสิ่งที่เป็น เดินอยู่บนเส้นทางแห่งความจริงโดยไม่เสแสร้ง โลกทั้งใบจะเริ่มเปลี่ยนไปเพื่อเขาโดยอัตโนมัติ ไม่มีพลังไหนที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะนั่นคือคลื่นพลังที่สะอาดที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด และทรงพลังที่สุดในระดับจิตวิญญาณ คนส่วนใหญ่เหนื่อยล้าเพราะแบกบทบาทที่ไม่ใช่ตัวตน สวมหน้ากากเพื่อเอาใจโลกภายนอก แสดงในบทที่ไม่ได้เขียนด้วยมือของตัวเอง แต่เป็นบทที่สังคมยัดเยียดให้ เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนก็แกล้งเป็นเข้มแข็ง พอกลับมาอยู่คนเดียวกลับร้องไห้กับหมอนทุกคืน คนที่เหนื่อยไม่ใช่เพราะทำมาก แต่เพราะแสดงมาก การแสดงบทที่ไม่ใช่เรา มันคือการไถรดหัวใจตัวเองทุกวัน เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันกำลังเล่นบทบาทของใคร ถ้าคำตอบไม่ใช่บทของฉันเอง แสดงว่าคุณกำลังห่างจากพระเจ้าออกไปทีละก้าว เพราะพระเจ้าไม่สามารถตอบสนองสิ่งที่ไม่จริงได้ พลังที่ไม่ใช่ของแท้จะไม่มีวันสะท้อนกลับมาเป็นผลลัพธ์ที่แท้จริง เพราะพระเจ้าทำงานกับความถี่แห่งความจริง เท่านั้น คนที่พูดว่าก็ต้องเป็นแบบนี้ คนอื่นจะได้ไม่ว่า หรือถ้าไม่ทำแบบนี้ คนคงไม่ยอมรับเรา คือคนที่ยอมแลกความสงบภายในกับเสียงปรบมือภายนอก แต่ความจริงคือ ต่อให้คนทั้งโลกยอมรับคุณในภาพลวงตา ถ้าคุณไม่ยอมรับตัวเองในกระจก คุณก็ไม่มีวันสุขได้จริง เพราะลึกๆแล้วหัวใจของคุณจะรู้ว่ามันถูกหลอก และพระเจ้าก็จะเงียบไม่ตอบสนองอะไรกลับมาเลย การไม่เล่นบทที่ไม่ใช่ตัวตน คือการกลับมานั่งอยู่กับหัวใจตัวเอง ฟังเสียงภายในอย่างลึกซึ้ง ยอมรับจุดแข็ง เห็นค่าจุดอ่อน และอยู่กับมันอย่างสงบ ความกล้าที่จะยืนอยู่คนเดียวในความจริง ดีกว่าการยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนในบทบาทที่ฝืน เพราะถึงแม้คุณจะโดดเดี่ยว แต่ถ้าเป็นความโดดเดี่ยวในตัวตนที่แท้จริง พระเจ้าจะส่งคลื่นเพื่อนแท้ที่เข้าใจและสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกันมาให้เอง ในวันที่คุณไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป ทุกคำพูดของคุณจะมีพลัง ทุกการกระทำของคุณจะสั่นสะเทือนโลก ภายในคุณจะรู้สึกเบา เพราะคุณไม่ต้องเหนื่อยกับการปรุงแต่งภาพลักษณ์ คุณจะรู้สึกอิ่ม เพราะคุณได้กินผลของการเป็นตัวเองทุกวัน และคุณจะรู้สึกปลอดภัย เพราะไม่ต้องกลัวว่าความลับไหนจะหลุดออกไป เพราะคุณไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกแล้ว การสร้างเนื้อหาที่สะท้อนกับการเดินทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ถ้าคุณกำลังติดตามข้อความนี้มาถึงตรงนี้ ฝากคอมเมนต์ว่า 777 เราจะก้าวต่อไปด้วยกัน เพราะเนื้อหานี้ไม่ได้สำหรับทุกคน
แต่สำหรับคนที่จำเส้นทางของตัวเองได้ในคำพูดเหล่านี้ พระเจ้าเลือกคนที่จริง ไม่ใช่คนที่ดูดี เมื่อคุณกล้าซื่อสัตย์กับตัวเองทุกวัน พระเจ้าจะมอบของขวัญที่ชื่อว่าอิสรภาพภายใน ซึ่งมีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลก และคุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครอีกเลย เพราะคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกอย่างมาหาคุณเองอย่างเงียบงาม หากวันนี้คุณยังแสดงอยู่บนเวทีของชีวิตในบทที่ไม่ใช่คุณ ขอให้ลองหยุดสักครู่ ถอดหน้ากากออก แล้วหายใจลึกๆ เพราะความกล้าที่จะเป็นตัวเองในโลกที่พยายามให้คุณเป็นอย่างอื่น คือชัยชนะสูงสุด และเป็นคลื่นเดียวกับที่พระเจ้ามองเห็น เข้าใจ และพร้อมมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาเสมอ อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง เพราะนั่นคือบทที่พระเจ้าเขียนให้คุณตั้งแต่ต้น เพราะว่าเราเป็นผลงานของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว ให้เราดำเนินตาม มีจิตกตัญญูขอบคุณแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย ในชีวิตของคนเรามีบางช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลาย สิ่งที่เคยมั่นคงกลายเป็นความว่างเปล่า โอกาสดูเหมือนไม่มี และความหวังแทบเลือนหาย แต่ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนั่นเอง การมีจิตใจที่กตัญญูและขอบคุณ แม้เพียงสิ่งเล็กน้อย คือพลังลึกลับที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างเหนือความคาดหมาย เพราะความกตัญญูไม่ใช่แค่การขอบคุณในวันที่ทุกอย่างเป็นใจ แต่มันคือการยอมรับและเห็นคุณค่าแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย จิตกตัญญูเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญที่สุด ที่คุณสามารถทำกับตัวเองและโลกใบนี้ จิตกตัญญูเริ่มต้นจากการตระหนักว่า ชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องของการได้มามากมายเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการเห็นค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่ามากหรือน้อย ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การขอบคุณอย่างแท้จริงไม่ได้หมายถึง คุณต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบก่อนที่จะรู้สึกดี แต่เป็นการตัดสินใจที่จะรู้สึกดีในปัจจุบัน แม้สถานการณ์จะไม่สมบูรณ์ มันคือการเปิดหัวใจรับแสงสว่าง แม้ในวันที่ฟ้ามืดครึ้ม และนั่นคือพลังที่ทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ หลายครั้งที่เราลืมไปว่า สิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยอย่างการมีลมหายใจ การมีแขนขาที่ทำงานได้ การมีคนรักและเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้าง หรือแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆ ที่ได้รับจากคนแปลกหน้า เหล่านี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามักมองข้าม แต่เมื่อคุณหยุดและขอบคุณจริง ๆ กับสิ่งเหล่านั้น คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ได้พรากอะไรไปจากคุณจริง ๆ มันแค่ท้าทายให้คุณเรียนรู้ที่จะรู้สึกมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก จิตกตัญญูยังเป็นพลังที่รักษาใจ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ สมองของคุณจะหลั่งสารเคมีแห่งความสุข เช่น โดพามีนและเซโรโทนิน ซึ่งช่วยลดความเครียด ช่วยให้จิตใจสงบ และเพิ่มความอดทนต่อความยากลำบากมากขึ้น นอกจากนี้การขอบคุณยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนรอบตัวด้วย เพราะคนที่มีจิตกตัญญูมักแสดงความรักและการใส่ใจมากขึ้นทำให้ชีวิตสังคมและครอบครัวมีความอบอุ่นและเข้มแข็งขึ้น นี่จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ยังส่งผลต่อสังคมโดยรวมอย่างลึกซึ้งอีกด้วย
ในวันที่ไม่มีอะไรเลย การขอบคุณคือการจุดประกายความหวัง แม้คุณจะไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีความสำเร็จ แต่คุณยังมีวันนี้ คุณยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ และคุณยังมีใจที่สามารถขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่แม้เพียงน้อยนิด การมีจิตกตัญญูในวันที่แห้งแล้งที่สุด เป็นเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่มั่นคงในดินที่แข็งแกร่ง และเมล็ดนั้นจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งพระพรและความสุขในอนาคต คุณอาจไม่เห็นผลในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่คุณเคยขอบคุณจะกลายเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดของชีวิตคุณ พระเจ้าตอบสนองต่อความกตัญญูอย่างแรงกล้า มันเหมือนกับว่า คุณส่งสัญญาณออกไปว่า ฉันพร้อมรับ พร้อมรับสิ่งดีๆ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่งดงาม และเมื่อพระเจ้ารู้ว่าคุณพร้อม มันจะเริ่มเคลื่อนพลังงานและโอกาสมาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแตกต่างจากคนที่เน้นแต่ความขาด ความบ่น และความไม่พอใจ เพราะพลังงานเหล่านั้นจะดึงดูดแต่สิ่งที่สั่นสะเทือนในความถี่เดียวกัน คือความขัดแย้งและความว่างเปล่า การฝึกฝนจิตกตัญญูไม่ใช่เรื่องยาก เริ่มต้นง่ายๆ ได้จากการเขียนบันทึกขอบคุณทุกวัน จดบันทึกสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดอ่อนๆ ในตอนเช้า น้ำที่คุณได้ดื่ม รอยยิ้มของเด็กๆ หรือแม้แต่เสียงนกร้อง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง นอกจากนี้การพูดคำว่าขอบคุณกับคนรอบข้างอย่างจริงใจ ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตอย่างมากมาย อีกทั้งจิตกตัญญูยังช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยวางความคาดหวัง ปล่อยวางความทุกข์ใจที่เก็บกักไว้ และเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การยอมรับไม่ใช่แค่ความพ่ายแท้ แต่คือการเปิดใจรับความจริงและปล่อยให้พลังบวกไหลเข้ามาแทนที่ความทุกข์ ความกตัญญูเป็นเหมือนประตูที่เปิดสู่การเยียวยาภายใน ช่วยให้คุณเดินผ่านความยากลำบากได้อย่างสงบและมั่นคง เมื่อคุณฝึกฝนจิตกตัญญูอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มสัมผัสถึงความอิ่มเอมในใจ แม้ว่าภายนอกจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ภายในของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร คุณจะไม่ถูกความเครียดหรือความวิตกกังวลครอบงำไม่ง่ายอีกต่อไป เพราะคุณรู้แล้วว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณเลือกมองและรู้สึกกับสิ่งที่มีอยู่ จิตกตัญญูยังช่วยให้คุณกลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่น คนที่มีความกตัญญูมักส่งต่อพลังบวก แรงบันดาลใจและความหวังให้กับคนรอบข้างได้อย่างไม่รู้ตัว พลังนี้ทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆ และโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต คุณจะพบว่าคนรอบข้างเริ่มมองคุณเป็นที่พึ่งพิง เป็นแรงสนับสนุน และเป็นต้นแบบที่ใครหลายคนอยากเดินตาม
ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวาย การมีจิตกตัญญูคือการสร้างพื้นที่สงบให้กับใจ พื้นที่ที่คุณสามารถหยุดพัก ชื่นชมความงามรอบตัว และรู้สึกเชื่อมโยงกับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณไม่หลงทางในความมืด แต่กลับเต็มไปด้วยแสงสว่างและความหวังที่ไม่สิ้นสุด ดังนั้นจงฝึกฝนจิตกตัญญูทุกวัน แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย จงขอบคุณแม้เพียงลมหายใจ จงรู้สึกขอบคุณในทุกวินาทีที่คุณยังมีชีวิต และพระเจ้าจะตอบแทนคุณด้วยความมั่งคั่ง โอกาส และความสุขที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำบรรยาย เพราะการขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือพลังที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้สวยงามขึ้น โดยเริ่มจากใจของคุณเอง
จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์สำหรับพวกท่าน ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ไม่เห็นผลทันที การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ไม่เห็นผลทันที เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโปรดของพระเจ้า เพราะการลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการสร้างนิสัยและจังหวะชีวิตที่สอดคล้องกับพลังงานของพระเจ้า หลายคนล้มเหลวเพราะขาดความสม่ำเสมอ พอเห็นว่าสิ่งที่ทำไปยังไม่เห็นผล ก็มักท้อแท้และหยุดทำ แต่พระเจ้านั้นเคารพในความพยายามและความอดทนที่ไม่ยอมแพ้ และมันจะตอบแทนคุณในเวลาที่เหมาะสมที่สุด การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คือการที่คุณเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่เห็นความสำเร็จทันที แม้ผลลัพธ์จะยังไม่ชัดเจน แต่คุณยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไม่หวั่นไหว เพราะคุณเข้าใจว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องใช้เวลาเติบโต และความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่มีทางเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน การกระทำที่สม่ำเสมอ คือการส่งสัญญาณถึงพระเจ้าว่า ฉันจริงจังกับสิ่งนี้ ฉันพร้อมที่จะเติบโต ซึ่งพระเจ้าจะรับรู้และเริ่มจัดสรรโอกาส พลังงานดีๆ และความช่วยเหลือเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆเท่านั้น แต่มันคือการปรับตัว เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ไม่เคยหยุดลุก พวกเขารู้ดีว่าความล้มเหลวเป็นเพียงบททดสอบที่ช่วยให้เติบโต และเมื่อคุณมีจิตใจที่พร้อมเรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำเร็จในวันนี้ คือหลักฐานที่แข็งแรงของความสำเร็จในวันหน้า นอกจากนี้การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอยังช่วยให้คุณสร้างวินัยในตัวเอง วินัยที่ทำให้คุณไม่โดนแรงกระตุ้นจากอารมณ์ชั่วคราวหรือความท้อแท้ทำลาย วินัยที่ช่วยให้คุณยืนหยัดในเส้นทางของตัวเอง แม้ไม่มีใครเห็นหรือสนับสนุน เพราะวินัยคือพลังภายในที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ และพระเจ้าจะเห็นและเคารพในพลังนั้น
บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่มีแรง หรือสงสัยว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมีความหมายหรือไม่ แต่ถ้าคุณหยุดลงแม้เพียงครั้งเดียว คุณอาจเสียโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว เพราะบางสิ่งต้องการเวลาและการสะสมพลังงาน ความสำเร็จคือผลของเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านอย่างต่อเนื่อง และไม่มีอะไรที่ถูกสร้างขึ้นได้ในวันเดียว
การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ยังทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กพลังงานบวก เมื่อคุณไม่หยุดพยายาม คนและโอกาสที่เหมาะสมจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณเอง คุณจะรู้สึกว่าพระเจ้าส่งสัญญาณสนับสนุน แม้บางครั้งจะยังไม่ชัดเจนในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่มีจิตใจเปิดกว้างและศรัทธา สัญญาณเหล่านั้นจะเป็นไฟส่องทางที่ไม่เคยดับ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแม้ไม่เห็นผลทันที นั้นคือการเลือกเดินบนเส้นทางแห่งการเติบโตอย่างแท้จริง เพราะทุกย่างก้าวที่คุณก้าวไป ทุกความพยายามที่คุณใส่ใจ คือการลงทุนที่ไม่มีวันสูญเปล่า และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลลัพธ์ที่คุณรอคอยจะปรากฏขึ้นอย่างงดงามและยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณคาดหวังไว้ และนี่คือ 4 วิธี ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนโปรดของพระเจ้าได้อย่างแท้จริง จำไว้เสมอว่า การเดินทางของชีวิตไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์ในทันที แต่เป็นความสม่ำเสมอในทุกย่างก้าว ความศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว การเป็นตัวเองอย่างแท้จริง และหัวใจที่รู้จักขอบคุณในทุกสถานการณ์ จงเชื่อมั่นและเดินไปด้วยใจที่มั่นคง แล้วพระเจ้าจะเปิดประตูแห่งโอกาสที่ไม่มีใครคาดคิดให้คุณเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกนี้ให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกความรู้ และแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันในครั้งต่อไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในบทความหรือคลิปหน้าครับ อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำความดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร